สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูวิธีทำ ปาด Karaoke นะคะ จากโปรแกรม Premiere Pro นะคะ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ย ขออธิบายเรื่องของ Karaoke ก็คือ มันจะเป็นตัวหนังสือสองสีเนาะ คราวนี้เนี่ยตัวหนังสือทั้งสองสีเนี่ยเราก็ต้องทำมา นี่เนี่ยจะทำใน Premiere Pro เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยลองทำใน Photoshop มาเรียงกันดูก่อนมันจะ ง่ายกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเวลาเรา จะเอามาใช้งาน ใน Premiere Pro เนี่ยเราก็จะตั้งค่าไฟล์ เป็น Film and Video นะ นี่ตั้งค่าไฟล์มาก่อนปุ๊บ เปิดโปรแกรม Premiere มาปุ๊บเราก็ไปที่ Film and Video นะคะ แล้วก็เลือก HDTV 1080p นะคะ ตัวนี้ ตัวไซส์สุดนี้เลยนะสำหรับเวอร์ชัน 2019 2021 2022 นะคะ ขึ้นมาแล้วเราเรียก background content เป็น transparent นะคะ สังเกตว่า งานถ้าเราไปใช้บน Premiere ที่เป็นวิดีโอเนี่ย resolution จะอยู่ที่ 72 เท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเนาะตรงนี้ default ของมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ preset detail จะเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนอกจากเปลี่ยน background content ที่เป็น transparent เท่านั้นนะคะ กด create ขึ้นมา นี่เราจะทำตัวหนังสือก่อนนะคะ ซึ่งตัวหนังสือเนี่ยเราต้องทำเป็น 2 ชุดเนาะ ชุดแรกก็คือเป็นตัวหนังสือสีขาว stroke สีดำนะ stroke ก็คือขอบสีดำนะคะ นี่เราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วกดตัว T ตัว T ก็คือเราจะสร้างตัวหนังสือเนาะ ปุ๊บนะคะ กดตัว T คลิก 1 ครั้งไปที่กระดาษนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ไปดูเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลงที่เราจะเอามาปาดนี่เป็นท่อนแรก นะ Ctrl C มา อันนี้ก็หา เราจะใช้เพลงไหนเราก็หาจากในอินเทอร์เน็ตเลย นะคะ search ไปเลยนะ เนื้อเพลงอะไรอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแล้วก็มาค่อยๆก๊อปหรือว่าถ้าใคร อยากจะพิมพ์เอาก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็ต้องระวังคำผิดด้วยเนาะ กด Ctrl V นะคะ ก็ขยายขึ้นมา ขยายขึ้นมาแล้วเราก็มาเลือกฟอนต์เลือกสี อันนี้คือเดี๋ยวเราทำขาว stroke ดำก่อนนะสมมติว่าเราใช้ฟอนต์ ดูซิเราใช้ฟอนต์ ฟอนต์นี้นะคะ เราใช้ฟอนต์นี้ ขาว stroke ดำ ตัวหนังสือเราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ background ที่เราจะใช้ ว่ามันเหมาะที่จะวางไว้ตรงไหน แต่ไม่เป็นไร พอไปถึง Premiere เนี่ยเราปรับได้ ตัวหนังสือสีขาวมาขาว stroke เปลี่ยนสีตัวหนังสือก่อนเป็นขาวนะคะ ขาว stroke ก็คือใส่เอฟเฟกไปนะคะเอฟเฟกหรือว่าคลิกขวา blending option ก็ได้นะ หรือกดตรง FX ตัวเล็กๆตัวนี้นะคะ แล้วเข้าไปที่ stroke นะเราก็ไปเลือกสีดำนะคะ เอาสัก 5นะคะ ลองเช็คดูตรง structure มันด้วยนะคะว่าposition มันเป็น outside blend mode มันเป็น normal แล้ว opacity เนี่ยเป็น 100% นะ เพราะว่าบางทีมี นักเรียนมือใหม่เดี๋ยวบางทีเราไม่รู้บางทีเห็นเนี่ยถ้าสมมติมันเป็น inside เนี่ยพอกด inside ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ เนาะขอบมันจะเข้ามาข้างในเลย ถ้าเป็น center ก็ยังพอไหวนะคะ แต่ว่าบางทีเราเลือกเป็น outside มันก็จะหนาขึ้นนะ คือความหนาของตัวหนังสือเนี่ยมันจะยังมีอยู่ แล้วก็ opacity ก็คือบางเงี้ย เราไม่ดึงบาง อันนี้เราใช้ 100%เลยนะคะ ส่วน blend mode เนี่ยเป็น normal กดโอเค อันนี้ได้ขาว ขาว stroke ดำแล้วนะคะ แล้วก็เซฟนะ ตั้งชื่อไปก่อน เซฟแล้วก็ตั้งชื่อ สมมติตั้งชื่อเป็นนี้ครอบโฟลเดอร์เอาไว้ก็ได้นะคะ ครอบโฟลเดอร์เอาไว้ เข้าไปโฟลเดอร์ที่เราจัดตั้งแล้วก็ ครอบโฟลเดอร์เอาไว้นะคะ พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ใส่ไปก่อน 01 นะ ประโยคแรกใส่ไปก่อน 01 เซฟ คราวนี้ประโยคที่2ทำไง ประโยคที่2นี่เป็นสีน้ำเงิน stroke ขาวนะคะ ประโยคที่2เราก็เลือกเอาจะเอาสีน้ำเงินไหนคลิกนะคะ นี่พอดีครูเลือกสีน้ำเงินมาแล้วเป็นสีนี้ก็ดูดสีเลย อย่าลืมเปลี่ยน stroke นะคะ stroke อันนี้เป็นสีขาว นะอันนี้มือใหม่บางทีจะลืมเปลี่ยนนะ แล้วเดี๋ยวพอเราไปกวาดมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วอันนี้ save as นะคะ save as ไป 01 เหมือนกัน แต่อันนี้อาจจะแบบให้ ลองดูว่าตั้งชื่อเป็นอะไรดี blue ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ B หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ ลองคิดชื่อเอานะคะ ประโยคแรกได้มา2อันแล้ว ได้มา2ประโยคแล้ว คราวนี้เนี่ยพอประโยคที่2ปุ๊บ ประโยคที่2มาเราก็ไปเลือก ไอตัวขาวสโตกดำมานะคะ แล้วก็เราไป copy ประโยคที่2มา แล้วก็มาวางปุ๊บ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บอันนี้ก็คือประโยคที่2เราก็ save as ไป save as นะ อย่าเผลอ save ทับไปนะคะ 02 02 ไป ประโยคที่2คราวนี้มาดูอย่างสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าที่โฟกัสไว้ก่อนเนี่ย เราต้องไปดูดสีน้ำเงินมาก่อน เดี๋ยวเปิดไอ้01ที่เป็นสีน้ำเงินออกมาก่อนนะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราเอา foreground ขึ้นมา double click double คลิก คลิก foreground ขึ้นมานะ foreground color ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูดสีตรงนี้เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนนะนี่ปิดไป เดี๋ยวปุ๊บเนี่ยคือสีน้ำเงินมันก็จะมาอยู่บน foreground แล้วนะ สีน้ำเงินที่เราใช้ นี้ เราก็ เปลี่ยนสี นะ ก็คลิกตรง color picker ตรงนี้ที่เปลี่ยน text color เนี่ย แล้วก็มาดูดสีตรง foreground นะคะ สีมันก็จะเปลี่ยนไป เป็นเหมือนกับอันเมื่อกี้เลย เพราะเราเพิ่งดูดสีมาจากไอไฟล์ 01 ประโยคแรกเนาะ มาคราวนี้ก็เราก็มาเปลี่ยนสี stroke นะคะ ทำไมจะต้องทำอย่างนี้ไป ทำไมเราไม่ทำทีละสีอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไร ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เนาะ มันอาจจะ ปาดไม่ได้ ปาดไม่ได้หมายถึงว่าตัวหนังสือมันอาจจะไม่ทับกันพอดี มันอาจจะมีการเลื่อนได้ เราก็เลยต้องทำแล้วก็ save as แบบนี้เลย โดยที่เราจะไม่ขยับ ตัวหนังสือเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำไปจนจบนะ ถ้าเพลงหนึ่งมี 50 ท่อน นะ ก็ต้องทำ 50 ตัว 50 ไฟล์ 50 ไฟล์เนี่ยหมายถึงที่เป็น ขาว stroke ดำ 50 ไฟล์ น้ำเงิน stroke ขาว 50 ไฟล์นะคะ อันนี้เราก็ทำไปจนจบเลยนะคะ อันนี้ save as ลืม save นะคะ อันนี้ save as ไป เป็น 02B นะคะ 02 มี เซฟอันนี้เราก็ทำจนจบเพลงเลยนะคะ พอจบเพลงแล้วเราก็มาเปิด Premiere Pro นะคะ New Project นะคะ ตั้งชื่อไฟล์เลือกที่เก็บนะคะ มาเลือกที่เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เช็คดูให้ดีนะ browse ตรงนี้ไปเลือกที่เก็บนะคะ ให้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันทั้งหมดนะ กดโอเคออกมา พอมาถึงตรงนี้แต่อย่าลืมตั้ง sequence ก่อนนะคะ Ctrl N นะคะ ตั้ง sequence HDV HDV 1080 1080 i 25 วงเล็บ 50 i นะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะ แล้วก็ข้างล่างมันโอเคเนี่ยนี้เนี่ย ตรงโอเคมันหล่นลงไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เรากดโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร ใครกดได้กดโอเค ใครกดไม่ได้ก็กด Enter ออกมานะคะ ปุ๊บ พอตั้ง sequence ปุ๊บอ่ะ V1 V2 V3 A1 A2 A3 เข้ามาแล้ว คราวนี้ import นะคะ เราก็จะมา import ตัวหนังสือกับ background อะไรต่างๆขึ้นมา Ctrl I หรือไฟล์ import นะนี่เดี๋ยวเราจะ นี่ตัวหนังสือเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ import ตัวหนังสือเข้ามานะคะ เวลาเรา import ตัวหนังสือนะ จาก Photoshop เนี่ยนะ เวลา import เข้ามาเนี่ย เวลา มันจะถามทุกครั้ง นะ จะถามมา merge all layer ไหมอย่างเงี้ยจะถามทุกอันเลยนะคะ เราต้องมานั่งกดทุกอันเลยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก2ประโยคนะคะ มันก็จะถาม merge all layer ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นมือใหม่เราทำเป็นไฟล์แบบนี้ก่อนนะ แล้วค่อย import เข้ามา เดี๋ยวถ้าเราเป็นมือเก่าปุ๊บเนี่ย เราทำจาก Photoshop เนี่ยแยกเป็น layer ก็ได้ แล้ว import แล้วเลือกเป็น individual อะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราทำเป็นแบบเนี้ยมันจะง่ายสำหรับเราในการทำงาน เดี๋ยว import โทรขอ background เข้ามาก่อนก็ นะ background ลงมาวางปุ๊บ keep existing setting นะคะ ถ้ามันยังไม่เต็มเฟรมก็คลิกขวานะคะ คลิกขวา set to frame size ก่อน นะคะ set to frame size มันก็จะ ถ้ายังใหญ่ไม่พออีกปุ๊บเราก็ double click แล้วก็ดึงให้เต็มนะคะยังไม่ให้มีสีดำเลย นะแต่ปุ๊บนี่เสียงเราไม่เอา เราจะเอาแต่ภาพอย่างเดียว คลิกขวา unlink นะคะ unlink ปุ๊บแล้วก็คลิกไปที่ตัวเสียงกด delete ลบเสียงทิ้งไป นะคะนี่ก็ นี่เดี๋ยวไปเอาเส้นเสียงที่เราเตรียมไว้มา นี่เราใช้เพลงของอีซึนนะคะชื่อเพลงอยากให้เธอรู้นะคะ เอาเพลงมาวาง แล้วก็ลองฟังดู
เธอไม่รู้
เราก็ฟังว่าหัวเพลงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะ นะไม่ใช่แบบว่าพอเราเอาตัวหนังสือมาแล้ววางแหมะแหมะเลยไม่ใช่นะคะ เราต้องแบบฟังหัวเพลงด้วยนะ ฟังเพลงด้วย หัวเพลงอยู่ตรงนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราเอาตัวหนังสือลงมาวาง ประโยคแรก ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้ ประโยคแรกวาง
ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้
ได้ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ประโยคที่สอง
ฉันคงลืมบอกเธอ
ประโยคที่สองอ่ะ วาง
ฉันคงลืมบอกเธอ คิดเองอยู่
ประโยคที่สองมันจบประมาณนี้นะคะจบประมาณนี้เราเอาสี ขาวสโตกดำวางแหละนะคราวนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำเงินสโตกขาววางต่อนะคะ วางในแทร็กบนนะคะ มาประโยคแรกมา ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้ว่าวางไปเลยนะคะ แล้วก็ ทริมให้มันเท่ากันนะ ฉันคงลืมบอกเธอ เอาวางแล้วก็ทริมให้มันเท่ากัน แล้วคราวนี้วิธีปาด อันนี้สำคัญแล้วนะ ถึงตอนปาดแล้วนะคะ เราจะใช้ crop นะคะ ใช้ crop เป็นตัวปาดนะคะ ใช้ crop เป็นตัวปาด เราก็ไปที่ effect control ไปที่ effect นะคะ เรามาที่ effects นะ video effects transform แล้วก็จะเจอ crop เราจะใช้ตัว crop นะคะ หรือเราจะเซิร์ชตรงนี้ไปเลยก็ได้ crop C R O P crop ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาให้เรานะ พอเซิร์ชเจอปุ๊บเราก็ปิดไป แหน Crop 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 มาเจอแล้วปุ๊บเราก็หยิบมาใส่ตัวสีน้ำเงินนี่คือตัวบนนะคะ อันบนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็กลับไปที่ Effects Effect Control ตัว Effect หรือ Effect Control ถ้ามันไม่มีตรงนี้เนี่ย เปิดไปที่เมนู Windows นะคะ แล้วก็เรียกขึ้นมานะ กด Effect Effect Control ขึ้นมาให้มันติ๊กถูกข้างหน้านะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเนาะ อ่ะ ก็มานี่ มาถึงนี้เราจะปาดแหละ เนาะ เราก็ไปที่ Effect Control นะ คลิกประโยคสีน้ำเงินเนี่ยประโยคแรกนะ คลิกให้มัน Active ก่อนให้มีขอบขาว Active แล้วก็scroll ลงมาข้างล่างจะเห็น crop อันนี้เนี่ย บางมือใหม่เนี่ยบางทีจะเผลอใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีก crop ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติว่ามันมี crop หลายอันเนี่ย เราก็ลบมันออกได้โดยกดคลิกคลิกตรงนี้ทีนึงแล้วก็กด delete เลยนะคะ ถ้ามันมีหลายตัวเกินนะ เพราะว่าบางทีมือใหม่เราก็ไม่รู้ใส่หรือยังใส่หรือยังไม่รู้ใส่หรือยังนะนี่ใส่ไป2 crop 3 crop อะไรเงี้ยเอาไว้ crop เดียวพอนะคะนักเรียน เดี๋ยวเมื่อมาที่ตรงใต้ crop เนี่ยจะมี left top right bottom นะคะ อันนี้เรามาที่ right ตัวอื่นเพิ่งไปสนใจมันนะ มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเราคลิกลงมาก่อนนะคะ คลิกสามเหลี่ยมข้างหน้า right ลงมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเอาเส้น playhead มาไว้เฟรมแรกของประโยคนี้นะ พอคลิก right สามเหลี่ยมลงมาปุ๊บกดตรงนาฬิกา toggle animation ตัวนี้ให้มันเกิด keyframe ขึ้นตรง right นะ กด toggle หนึ่งที พอกด toggle หนึ่งทีแล้วคราวนี้ดูดีๆนะคะ ตรงใต้ right เนี่ยมันจะมีกลมๆอยู่เนาะ ไอตัวกลมๆเนี่ยเราก็ลากไอตัวกลมๆเนี่ยมาทางร้อยอะนะ อันนี้มองดูตรงจอโปรแกรมไปด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวหนังสือจะเริ่มถูกปาดนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะ เพิ่งขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจะถูกปาด ปาดแล้วก็ปาดมาจนแบบว่าถึงตัวสุดท้ายอะปาดมาจนถึงตัวสุดท้ายแล้วเราก็หยุดนะคะ พอหยุดเสร็จปุ๊บคราวนี้ ลากเส้น playhead ไปท้ายคลิปนี้นะคะ ท้ายเพลงนะคะ อยู่เกือบเกือบเฟรมสุดท้ายเนี่ยแหละนะ ให้มันยังอยู่หน้าจอโปรแกรมเนี่ยยังมีประโยคนี้อยู่นะคะ เสร็จปุ๊บ ลากไอ้กลมๆที่เราลากมาทางขวาเมื่อกี้ลากกลับไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งค่อยๆลากกลับไปไหมตัวหนังสือเนี่ยตรงจอโปรแกรมเนี่ยมันก็จะปาดกลับนะคะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง play ดูนะคะ
ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้
อันนี้ ปาดเรียบร้อย แต่คราวนี้เนี่ย เพลงเนี่ยบางทีตัวหนังสือเนี่ยนะ มันยังแบบเหมือนมันปาดมาก่อนหรือมันปาดช้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดูประโยคแรกทีนะ
ยังมีความจริง
ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันร้องไม่ถึงยังมีความจริง คราวนี้ทำไง เราจะต้องปาดให้มันแบบว่าใกล้เคียงที่สุด แล้วก็เอาเส้นหยุด แล้วกดหยุดแล้วเส้น playhead มาตรงนี้ เขาร้องยังมีความจริงตรงนี้นะคะ เราก็กลับไปตรง right เมื่อกี้นี้นะ ตรงกลมๆใต้ right เมื่อกี้นี้ คราวนี้เนี่ยเราต้องลากไปถึงคำว่าจริงใช่ไหม เราก็ลากลากลากมาเรื่อยๆ ลากมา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 ให้มัน จริงเงี้ย มันจะเกิดเส้น keyframe ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวลอง play ใหม่นะคะ
ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้
ตรงไม่รู้นี่ก็ช้าไปหน่อย มาช้าไปหน่อยจริงๆก็จบแล้ว จบไปแล้วเดี๋ยวเราแบบว่าลากให้มันเร็วกว่านี้นะ ลากให้มันเร็วกว่านี้หน่อย ก็คือ เราก็กลับไปตรง จุดกลมๆตรงใต้ right เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เนี่ยตรงนี้ถึงรู้แล้วนะ แต่ว่ามันปาดยังไม่ถึงตัวอักษรรู้เลย นะ เราก็ค่อยเลื่อนตรงกลมๆเนี่ย นะ ให้มันเร็วขึ้นนะคะ ลองเพลย์ดูใหม่
ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้ ฉันคงลืมบอกเธอ
ทีนี้มาดูประโยคแรกเสร็จแล้วนะ นี้มาดูประโยคที่2ประโยคที่2ก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็ไปเอา crop มา หยิบ crop มาใส่ พอหยิบ crop มาใส่ไปที่ Effects Control สกอร์ลงมาด้านล่าง เปิดสามเหลี่ยมหน้า right นะคะ ลากเส้น playhead มาเฟรมแรก กด toggle animation ลากกลมๆใต้ right จากซ้ายไปขวามองดูหน้าจอโปรแกรมนะคะ ลากไปจนกระทั่ง ตัวหนังสือหมด มันปาดหมดนะคะ พอปาดหมดเสร็จแล้ว ลากเส้น playhead มาท้ายเฟรม ลากเส้น playhead มาท้ายเฟรมนะคะ ตรงเฟรมสุดท้ายเลยนะคะ เสร็จปุ๊บ ลากไอ้กลมๆเนี่ยกลับไปทางขวาอีกทีหนึ่ง ดูหน้าจอโปรแกรมด้วยนะคะ ให้มันปาด ปาดไปจนครบ ไม่ต้องแบบลากไอ้กลมๆไปจนสุดนะ คราวนี้มาลอง play ดูหัวประโยคนี้นะ
ฉันคงลืมบอกเธอ
ตรงนี้อีกเหมือนกัน ตรงนี้บอกเธอ บอกเธอเนี่ยเขาร้องจบไปแล้วนี่ยังปาดไม่ถึงเลย นะ เราก็ไปเลื่อน กลมๆตรงใต้ไรเนี่ยให้มันปาด ให้มันปาดหมดเลย มันจะได้แบบปาดเร็วขึ้นเนาะ แล้วคราวนี้ลอง play ดูทั้งหมด 2 ประโยคนะคะ play ก็คือกด space bar นะ
ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้ ฉันคงลืมบอกเธอ
เสร็จแล้ว 2 ประโยคนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนจบเพลงเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบเพลงเลย นะคะ อันนี้มันต้องทำทีละประโยค เพราะฉะนั้นการทำ Karaoke เนี่ย เราจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ แต่ถ้าเราทำได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยลืมหรอกนะคะ แต่ว่าก็ short note ไว้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ทำ Karaoke ไปจนจบเพลงนะคะ แล้วก็ พอเสร็จก็ mark in mark out Ctrl M นะคะ แล้วก็ทำเป็นคลิปจะสามารถขึ้น YouTube ได้ต่อไปเนาะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองหัดทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ